นี่เป็นคนเสพติดการ solo rank ใน Mobile Legends Bang Bang มาก เกมนี้พี่ก็ได้กดเลน mage ทันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยเข้าใจก็คือทำไมคนที่เล่น mobile ถึงชอบแย่งกันเล่นเลนทองมาก คือมันเป็นเลนที่ค่อนข้างน่าสงสารนะคะ นอกจากจะโดนล้วงบ่อยๆแล้ว roam ยังไม่ค่อยจะสนใจอีก ส่วนใหญ่เล่นแล้วก็ไม่เกิดด้วย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะนั่นคงจะเป็นหนึ่งในเลนที่พี่จะไม่เล่น และเกมนี้พี่ก็เลือก Aurora มาเล่น ไม่รู้ว่าตัวจะเล่นได้ไหมในเกมนี้ แค่รู้สึกว่ามันตายยากดี แต่ดูจากทีมตรงข้ามแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เกิดใหม่สักกี่รอบ เรามาอ่านเคล็ดลับที่เกมขึ้นให้เราสักรอบ ถ้าออกเกมก็โดนหักคะแนนอันนี้ปกติ ระยะเวลา ulti ของ Aurora จะเพิ่มขึ้นตามพลังเวท เฮ้ย อันนี้เพิ่งรู้ว่ามันแช่แข็งป้อมได้ด้วย skill 2ของ Aurora ถ้าโดนปลายๆก็จะแรงขึ้นด้วย เห็นพี่นั่งอ่านแบบนี้ตอนเล่นเกมพี่ยังไม่รู้เรื่องนะคะ คือมานั่งอ่านเคล็ดลับตอนตัดคลิปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเกมเนี่ยก็จะเล่นแบบตามมีตามเกิดสุดๆ ต้นเกมเราอัพ skill 1นะคะ แล้วก็มาช่วยป่าฟาร์มเหมือนเดิมปกติ เดินกลับมาเคลียร์กลางก็แล้วแต่ EXP เลนของเรายังไม่ได้ออกจากบ่อเลย เราเป็นนิสัยหิว creep ไงเห็นเขายังไม่เดินออกจากบ่อก็เลยเดินตัดนะคะ ว่าจะไปเคลียร์ creep ที่เลนล่างก่อน ตัวสองตัวก็เอาอ่ะ แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาเดินออกมาพอดี ก็เลยได้เดินกลับมาเคลียร์ wave ที่เลนตัวเอง เต่าเกิดแล้วด้วยแต่ว่าเรายังไม่เลเวล4เลย เพราะว่าเสียเวลาเดินเมื่อกี้ก็เลยเสีย wave ไป 2 ตัว ถึงจะยังไม่4แต่เราก็ยังใช้ skill ช่วยโซนได้ หลบ ulti ของคาโตก่อนแล้ว skill 2แช่ไปเลยตรงจุดที่เขาโดดมา เราได้เต่ามาด้วยนะเดี๋ยวลอง skill 3ไปก่อน กว่ามันจะ freeze ก็คือนานมาก แต่ว่าคาโตก็เรียบร้อยอยู่ดีเสร็จเราเดินกลับมารับผิดชอบที่เลนกลางของเราก่อนนะคะ เกมนี้ยังไม่ได้เดินไปเติมที่เลนทองเลยอะเดี๋ยวว่าจะเดินไปเติม เรา mage ฝั่งตรงข้ามก็คือเล่นลึกมาก ก่อนจะเดินตามเนี่ยคือต้องคิดดีๆก่อนนะคะ เขารอดัก skill เราอยู่ ใช้ skill เช็คพุ่มก่อนเดินก็ได้ค่ะ คือโดนมาเยอะนะก็เลยเล่นแบบนี้ เกมนี้แม่งเผลอไม่ได้เลยแม่งดักเอาดักเอา เสร็จแล้วเลนกลางเนี่ยเราก็จะปล่อยนะคะ ให้กับป่า ยืนแช่อยู่เลนทองแป๊บเดียวก็โดน flick เข้ามา ulti อุ้ยเขาเล่นเยอะด้วยนะคนเนี้ยปากออกจังหวะที่คาโต ulti มาพอดีขอบคุณนะคะ เราต้องปล่อยไลลาไปก่อนเพราะเขาอยู่ถึง 4 ตัวโชคดีที่มี passive เลยได้กด ulti สวนไปเลยเรียบร้อย ทีมมาเติมที่หลังดังกว่าซะด้วยดีเก็บไปได้ 3 ตัวโล่งใจเลยได้ warp กลับบ้านแบบสวยๆ ตอนเดินกลับมาก็เจอไลลาเดินมาเลนกลางพร้อมกัน แต่ก็คิดว่าเขาอาจจะมาช่วยตีเต่าก็ได้ค่ะ เพราะป้อมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะคนเล่นเกมนี้ ก่อนเดินไปเราก็จะ skill ต่อ HP เขาไปนะคะ สูตรเดิมเลยค่ะโต ulti เราก็รอแช่ skill 2แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราได้เต่ามา freeze โดนแต่แทงก็ไม่เป็นไรนะคะ มันใกล้ดี ตีไปก่อนตัวหลังเอาไว้ให้ตัวล้วงจัดการเอาว่าแต่เกมนี้นี่ทีมเรามีตัวล้วงไหมเนี่ยไลลานี่รู้สึกว่าจะมันอยู่ใน fight เกิน ใครอยากไปบวกก็บวกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ wave ก่อนละกันที่เลนบน นั่นไปปั๊มเลเวลทีมหรือไปให้เขาปั๊มเลเวลกันแน่ก็ยังดีนะคะ ที่รอบนี้เรายังอยู่ที่เลนบนอยู่ เพราะว่าฮานาบิเหมือนจะดันป้อมจริง จัดการวาง ulti ดักอนาคตนะคะ แล้วก็โดนแช่ คือ damage เนี่ยอาจจะปิดไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าใน minimap ทีมเรากำลังมาเติมฮานาบิเขาก็มั่นหน้ามั่นใจเนาะ ก็เลยโดนทีมเราปิดหลังลากไปกินในป่าเรียบร้อย แต่ทีมตรงข้ามเองก็ไม่น้อยหน้าเดินมาเติมเหมือนกันตอนแรกยืน warp อยู่ก็เลยต้องเดินกลับเลย นี่ก็เดาได้ไม่ยากคนกดยอมแพ้น่าจะเป็นเลสลี่ ก็ทั้งแพ้เลนแล้วก็เสียป้อมด้วยเนาะ เราก็เลยมาเคลียร์ creep ที่ด้านล่างให้นะคะ เสร็จแล้วด้วยความชะล่าใจอ่ะก็เจอชูดักอยู่ในพุ่มอีก skill ใส่แบบไม่กะให้ตั้งตัวเลย เรานี่เพิ่งใช้ skill เคลียร์ creep ไปเมื่อกี้หมดแล้ว เสีย passive ไปด้วยแต่ว่าก็เรียบร้อยอยู่ดี เมื่อกี้แอบเห็นแบบแวบว่าชูเลเวล10แล้วเลสลี่ยังเลเวล7อยู่เลย ทีมเราเหมือนจะชอบอยู่กัน4ตัวนะคะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นเราเนี่ยแหละไปแยกทำ wave เอา เพราะว่าถ้าเราไม่เคลียร์ creep เนี่ยเขาก็จะเหลาป้อมของเราได้เรื่อยๆคือคติว่าถ้าตีตัวหลังไม่ถึงก็ตีตัวหน้าก่อนเนี่ยแหละ มันจะได้ไม่มีตัวยืนเลสลี่เองก็ยังเดินยากเลยนะคะ เดินมากลางทางก็ยังเจอชูดักอีก แล้วก็เรียบร้อย ถ้างั้นเกมนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ creep อย่างเดียวก่อนละกัน เดี๋ยวใน fight ค่อยว่ากันอีกที จะพยายามไม่ห้าวหาญมากอะนะ แต่อันนี้มองไม่ทันว่าหายไปเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย มันเกินไปไหมวะ แล้วเกมนี้เราจะพลิกยังไงอะการกดยอมแพ้รอบที่ 2 อันนี้พี่ไม่ได้กดแต่มีคนกดด้วยถึง 2 คน ในความคิดพี่คือมันไม่ได้ดูแพ้เลยนะคะ แค่ไม่มีใครหยุดอีชูได้เฉยๆ คิดว่า key man ตัวเดียวของทีมตรงข้ามก็คือชูเนี่ยแหละ เราเนี่ยเล่น mage เป็นตัว CC อย่างน้อยก็ต้องขัดชูให้ได้หนึ่งจังหวะ เพื่อที่จะให้ตัวยิงของเราเนี่ยได้ตีฟรี แต่ประเด็นก็คือเราชอบไปเปิดแทงเขาก่อนใช่ไหมเหมือนตอนแรกๆอะ่ะ พอชูหรือคาโตมาเติมทีหลังเนี่ยทีมเราก็เลยโดนเก็บไปได้ง่ายมากเลย แต่เนี่ยถึงแม้เราจะไม่มีไลลาใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมีเลสลี่อยู่อีกหนึ่งคนแทงของเราเล่นดีมากอะ่ะ ก็ยังเก็บคาโตไปได้เรียบร้อย นี่ก็พยายามยืนไม่ให้โดนล้วงด้วยนะ ถึงแม้มันจะยืนยากมากนิดนึง คือเราว่าออโรรามัน skill cooldown ค่อนข้างเร็ว ถ้าเรายื้อ fight มีชีวิตอยู่ใน fight ได้นานๆเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ให้ทีมได้มากสำหรับ fight นี้กูโลกนะคะ ก็ flicker มาก่อน ตามสูตรตีแทงเขาก่อนจะได้ไม่มีตัวยืนคาโตมาจังหวะ 2 แต่ไม่มี skill แช่ เราก็เลยเดินออกมาเพื่อรักษาชีวิตไว้ก่อน fight นี้โชคดีที่ชูเขาเข้าข้างหน้านะคะ ก็เลยโดน shutdown ไปก่อน คือถ้าแม่งมาข้างหลังเนี่ยรับรองว่าพี่ตุยแน่นอน แต่ก็เป็นจังหวะให้ทีมเราได้หายใจหายคอนะคะ หลอดล่างเหลืองเนี่ยเราก็จะมายืนดักกันก่อนค่ะ ไม่ได้ call เกมเลยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเปิดคนที่มันแบบว่าหลงมาก่อน คือ creep กลางมันชนเราเดินออกไปเคลียร์ แต่เวลเดินผ่านแล้วโดน roam เราเปิดก็เลยเรียบร้อย แต่แบบตัวเดียวที่เรากลัวเลยก็คือชูเราก็เลยยังไม่กล้าเข้า fight นะคะ คือคาโตเนี่ยหลบได้นะหนึ่งจังหวะ ตัวที่หลบไม่ได้เลยจริงๆอ่ะก็คือชูค่ะ เพราะว่ามันตามสุด flicker ก็ไม่มี passive ก็เสียไปแล้ว ก็เลยเรียบร้อย ตามคาดและคนกดก็คือน่าจะเป็นเลสลี่เจ้าเดิม คือทำไมอ่ะเวลาตุยแล้วทำไมถึงกดยอมแพ้อ่ะ นี่คิดว่าคนกดยอมแพ้เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่รู้ตัวว่าตัวเองแบบไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้หรือเปล่า ก็เลยกดไปเพราะว่าตัวเองไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงในเกมต่อ คือถ้าเราเล่นไม่ค่อยดีอ่ะถ้ามันจะแพ้มันก็แพ้แน่นอน แต่ถ้ามันมีจังหวะที่ทีมตรงข้ามเผลอบ้างล่ะ เราจะไม่พลิกเลยเหรอ ใน fight นี้เราก็ยังหลบ skill แล้วก็เก็บฝั่งตรงข้ามไม่ได้ 2 ตัวนะคะ แต่ก็เป็นอีกครั้งที่ชูเข้ามาแล้วเราก็โดน แม่งกดยอมแพ้บ่อยจริง เมื่อกี้พี่ยังพูดไม่ทันจบเลยวนมากดอีกรอบแล้ว รอบนี้นี่ก็ตัดสินใจไม่ยืนอยู่ในพุ่มแล้ว ก็ยืนโชว์ตัวให้ฝั่งตรงข้ามมาล้วงไปเลยไทเกลียวกดหายตัวเข้ามา เราก็แช่ไว้ก่อนละคือตรงนั้นก็ไม่มีชัวร์นะ แต่มันแช่ได้ 3 พอดี เราเดินหลบก่อนเพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันต้องเข้าแน่ ออกมายืนดูสถานการณ์นะแล้วชูมันก็โผล่มาพอดี จีชอบโผล่มาจังหวะ2ฉันรู้หมดแล้วดูออก ตอนมี skill พยายามเดิน skill ให้ทันอยู่สุดท้ายชูก็เรียบร้อย พลิกได้หนึ่ง fight และทีมเราก็สามัคคีกันเปิดหลอดเลย ในที่สุดทีมเราที่โซโล่กันมาทั้งหมดก็เริ่มเล่นสามัคคีกันแล้ว ในนาทีที่ 16 แล้วก็เหมือนว่าทุกคนเนี่ยคือแยกไปทำ wave ทั้ง 3 เลนเลยประหลาดใจมากคือเรากำลังจะตีป้อมบน เพราะว่าเราเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่เลนล่าง 4 ตัว ไปต่อไม่ดีแน่ค่ะ ก็เลยกะจะถอยมาก่อนว้ายแล้วเขามายืนในระยะแบบนี้ดันแช่โดนด้วย skill ulti ต่อแล้วก็เรียบร้อย
เปิดก่อนได้ปูด
ตอนนี้เกมเริ่มพลิกมา 90 องศาแล้วขาดอีกนิดเดียวเพราะว่ายังเหลือโรมกับคาโต อีสองตัวนี้ก็เจ้าปัญหาในชีวิตเราเหลือเกิน ขอบคุณ passive ของ Aurora มากๆ ทุกคนคิดว่าพี่จะรอดไหมคะ สุดท้ายแล้วพี่ก็รอดค่ะ เพราะว่าพี่กดแข่งอีกหนึ่งจังหวะเมื่อกี้ กลายเป็นว่าคาโตกับไทเกียวโดนเก็บไปแทนเรียบร้อย จากนั้นทีมเราก็ยังไปล้วงฮานาบิกับเวลมาได้อีกเนี่ยคนตีป้อมและแย่งกันเล่น MM กัน พอตอนจะจบบ้านแม่งตุยกันทั้งคู่เลยพลิกเกมได้ 90%ส่วนอีก 10%อิชูกำลังจะเกิดจะรู้จ้าแช่ล่วงหน้าเลย คือมันออกมาต้องต่อยนี้แน่ ฝั่งตรงข้ามแกเล่นเป๊ะจริง แต่อย่าเผลอจ้าฉันรอพลิกอยู่ สุดท้ายเกมนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ชนะมาได้ เวลาเล่นเกมแล้วดูตามเนี่ยให้เราหานะคะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคนไหนคือคนเก่งคนไหนคือคนแบกหาวิธีจัดการเอาค่ะ ถ้าจัดการไม่ได้ ถึงแพ้เราก็ยังเล่นเต็มที่สุดๆแล้ว แต่ถ้าทีมตรงข้ามมันเก่งกัน 5 คนแล้วทีมเราเป็นเทเลทับบี้4 คนนี่ก็เคลียร์ creep ชิวๆค่ะ เล่นยังไงก็แพ้อยู่แล้วไม่ต้องกดยอมหรอก แล้วก็ลืมไม่ได้เลยแม่ลิสลี่คนดี เอาซะหน่อยแล้วกดบล็อกด้วยเกมหน้าจะได้ไม่เจอ